Crying ด้วยอืม
เออร้องไห้
มันกลายเป็นไวรัลเลยตอนนี้พี่โย
moment นั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นถึงอยากจะพูดอย่างนั้นออกมาอย่างนี้
มันเป็นยังไงคะ
ก็คือจริงๆก็พี่วุ้นให้อยากให้กราฟิกในงานเขาก็เตรียมไว้ตอนเตรียมตอนเราซ้อมตอนเราคิดอะไรอย่างเงี้ยพูดเองคนเดียวมันก็ไม่ร้องหรอกแต่พออยู่ณ
อ่า
moment นั้นมองหน้าเขากับพี่นิกเท่านั้นแหละยังไม่ทันจะได้พูดคำแรกออกมาเลยก็คือน้ำตาแตก
เออ เออเพราะมีการวางก่อนที่จะเราจะไปพูดใช่ไหมเราเตรียมไปแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าพี่วุ้นเขาพูดบอกแล้วว่าอยากให้เรา speech ให้เราก็มีคิดว่าเอ้ยเราจะพูดอะไรให้เขาทั้งสองคนดีที่มันแบบพูดแล้วนึกถึงเขาทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
คือเราก็ทำกันบ้านแน่นอนเรา
อืม
เดี๋ยวผมเก็บเองพี่ม่อนพี่ม่อนอยู่ตรงนั้นไป
เราก็ เรารู้แหละว่าเขาอยากฟังอะไรจากเรา
อืม
หลายคนก็รู้สึกว่า impress มากๆเพราะว่าการที่เราพูดว่าแบบเออมีเขาเป็นต้นแบบในเรื่องของการไม่ไม่กลัวที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แม้จะต้องผ่านเรื่องอะไรมาแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
เออมันทัดใจสุดๆเออ
ตอนนี้ผมตอนนี้
เออ
จะพูดแล้วโอเคไม่ไม่ร้องไห้เพราะว่าพี่วุ้นไม่ได้อยู่ตรงหน้า
ผม
เออ
จะได้ร้องไห้
ก็คือถ้าจะพูดแล้วคือเรารู้สึกแบบ
พี่ม่อนอยู่ข้างใน
เซนซิทีฟ
ก็
ไหม
ทันทีเลย
จริงๆคือสิ่งที่พูดออกไปทุกอย่างก็คือ รู้สึกออกมาจากเราจริงๆที่เห็นเขาว่าเขาเป็น
อืม
inspire ทั้งทั้งคู่นะคะทั้งพี่นิก
เป็นบรรยากาศ
อืม
พี่วุ้นเขา inspire เรายังไงความรักของเขามันทำให้เราคิดเห็นยังไงมีผลกับเรายังไงทุกคำที่พูดออกไปก็คือจากใจเราจริงๆที่สื่อถึงเขาทั้งสองคน
อืม
แสดงว่าเราก็เชื่อว่ากฎแรงดึง